สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบุญคุ้มราษฎร์บำรุง หนูชื่อเด็กหญิงอนุมาอ่อนน้อม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสองค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอัชราพรยานผาด นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสองค่ะ
พวกเราเป็นนักเรียนชุมนุมดนตรีไทยของโรงเรียนบุญคุ้มราษฎร์บำรุงค่ะ
โรงเรียนบุญคุ้มราษฎร์บำรุง มีกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนการสอนดนตรีไทย ขอเชิญทุกท่านติดตามชมได้เลยค่ะ
โรงเรียนบุญคุ้มราษฎร์บำรุง ได้จัดการเรียนการสอนดนตรีไทย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกและในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามได้ฝึกทักษะการเรียนอากะลุง การเรียนขิม การเรียนขับร้องเพลงไทย และการเป่าขลุ่ยค่ะ
ขอเชิญทุกท่านได้พบกับการเรียนการสอนดนตรีไทย ของโรงเรียนบุญคุ้มราษฎร์บำรุงได้เลยค่ะ
โรงเรียนบุญคุ้มราษฎร์บำรุง ได้จัดตั้งชุมนุมดนตรีไทยขึ้น เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมของชาติ และร่วมกันเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมอันดีงามของไทย ชุมนุมดนตรีไทย โรงเรียนบุญคุ้มราษฎร์บำรุง ได้จัดการเรียนการสอนและกิจกรรมดนตรีไทยดังต่อไปนี้ค่ะ
โดยในการเรียนการสอนจัดให้นักเรียนได้เรียนดนตรีไทยในทุกระดับชั้น หนึ่ง ชั่วโมงต่อหนึ่งสัปดาห์ และนักเรียนที่มีความสนใจหรือมีความสามารถพิเศษได้เรียนและฝึกซ้อมในช่วงนอกเวลาเรียน เช่น ช่วงพักกลางวัน หลังเลิกเรียน และในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์
ชุมนุมดนตรีไทย โรงเรียนบุญคุ้มราษฎร์บำรุง ได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน โดยส่งเสริมและสนับสนุนนักเรียนที่มีความสามารถทางด้านดนตรีไทย ได้โชว์ศักยภาพและความสามารถแสดงออกได้อย่างเต็มที่ เช่น ได้จัดตั้งวงดนตรีไทย บรรเลงในพิธีวันไหว้ครูเป็นประจำทุกปี บรรเลงดนตรีไทยในกิจกรรมวันภาษาไทย บรรเลงดนตรีไทยในกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ บรรเลงดนตรีไทยในกิจกรรมวันลอยกระทง บรรเลงดนตรีไทยต้อนรับในงานส่งมอบดนตรีไทยจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี และกิจกรรมอื่นๆ
ได้จัดตั้งวงกลองยาว เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาในงานประเพณีแห่เทียนจำนำพรรษา เนื่องในวันเข้าพรรษา ณ วัดกล้าชอุ่ม เป็นประจำทุกปี ได้จัดตั้งวงอังกะลุงในงานวิชาการเปิดบ้านบุญคุ้ม บรรเลงวงอังกะลุงต้อนรับในงานส่งมอบดนตรีไทย จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ในด้านวิชาการ โรงเรียนได้สนับสนุนส่งเสริมนักเรียนเข้าร่วมประกวดทักษะดนตรีไทย ในงานทักษะวิชาการกลุ่มเครือข่ายประสิทธิภาพ ในงานศิลปหัตถกรรม เป็นประจำทุกปีค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ